มาตรฐานที่ใช้ ASTM C39 BS 1881 ASTM C78 ค่ะ
การทดสอบกำลังอัด วัสดุและเครื่องมือที่ใช้ วัสดุ 1. หิน 2. ทราย 3. ซีเมนต์ 4. น้ำมัน เครื่องมือ 1. เครื่องทดสอบกำลังอัด 2. ตลับเมตร 3. เครื่องชั่งน้ำหนัก 4. แบบตัวอย่างรูปลูกบาศก์และรูปทรงกระบอก 5. เหล็กตำ 6. ช้อนตัก เกรียงเหล็ก การเตรียมตัวอย่าง 1. ทำความสะอาดแบบหล่อตัวอย่าง แล้วทาน้ำมันที่ผิวด้านใน 2. ตักคอนกรีตใส่แบบ 3 ชั้น แล้วตำด้วยเหล็กตำชั้นละ 35 ครั้ง 3. เมื่อตำชั้นสุดท้ายเสร็จ ปาดผิวหน้าให้เรียบด้วยเกรียง ขั้นตอนการทดสอบ 1. ถอดตัวอย่างคอนกรีตออกจากแบบแล้วนำไปชั่งน้ำหนัก 2. นำตัวอย่างไปแช่น้ำเป็นเวลา 7 วัน แล้วนำออกมาชั่งน้ำหนัก 3. นำตัวอย่างไปเข้าเครื่องทดสอบ แล้วบันทึกผลจากเครื่องทดสอบ ผลการทดสอบ สรุปผลการทดลอง จากการทดสอบกำลังอัดของคอนกรีตที่ได้พบว่าค่าหน่วยแรงอัดประลัยและค่าหน่วยน้ำหนักที่ได้ของตัวอย่างแบบ ACI รูปทรงกระบอกและรูปลูกบาศก์มีค่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ แต่ค่าหน่วยแรงอัดประลัยและค่าหน่วยน้ำหนักที่ได้ของตัวอย่างโดยปริมาตรรูปทรงกระบอกและรูปลูกบาศก์ที่ได้มีค่าน้อยมาก เนื่องจากอัตราส่วนผสมที่ใช้ในการทำตัวอย่างคอนกรีตมีความแห้งเกินไป ทำให้ความแข็งแรงของคอนกรีตมีน้อย
การทดสอบกำลังดึงแยก การเตรียมตัวอย่าง 1. ทำความสะอาดแบบหล่อตัวอย่างแล้วทาน้ำมันที่ผิวด้านใน 2. ตักคอนกรีตใส่แบบ 3 ชั้นแล้วตำด้วยเหล็กตำชั้นละ 35 ครั้ง 3. เมื่อตำชั้นสุดท้ายแล้วปาดผิวหน้าให้เรียบด้วยเกรียง ขั้นตอนการทดสอบ 1. ถอดตัวอย่างคอนกรีตออกจากแบบแล้วนำไปชั่งน้ำหนักและวัดขนาด 2. นำตัวอย่างไปแช่น้ำเป็นเวลา 28 วัน แล้วนำมาทิ้งไว้ก่อนกด 1 วัน 3. นำตัวอย่างเข้าเครื่องทดสอบ แล้วบันทึกผลจากเครื่องทดสอบ สรุปผลการทดลอง จากการทดสอบกำลังดึงแยกของคอนกรีต โดยใช้อัตราส่วนผสมคอนกรีตแบบ ACI โดยตัวอย่างที่ใช้ทดสอบเป็นทรงกระบอก 1 อัน จากข้อมูลผลการทดสอบที่ได้ในครั้งนี้ ได้ค่าน้ำหนักกดสูงสุดของการทดสอบตัวอย่างแบบ ACI รูปทรงกระบอก เท่ากับ 186 กิโลนิวตัน วัดค่าความยาวของตัวอย่างได้เท่ากับ 30 เซนติเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางของตัวอย่างได้เท่ากับ 15.035 เซนติเมตร และเมื่อนำค่าไปคำนวณ แล้วได้ค่า XS เท่ากับ 26.77 ksc จากผลการทดสอบกำลังดึงแยกของคอนกรีตที่ได้พบว่าค่า Fs เท่ากับ 26.77 ksc ซึ่งได้จากการคำนวณโดยใช้สูตรที่ใช้จะได้ค่าสูงกว่ากำลังดึงแยกจริง 5-12% ดังนั้นกำลังดึงแยกจริงที่ได้จะมีค่าประมาณ 23.56 ถึง 25.43 ksc